สวัสดีครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Dahon Doku มาให้ดูนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรแล้วมันเจ๋งไงป่ะ มาเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะครับขออภัยสภาพกล่องนิดนึงนะสภาพกล่องมันไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นัก <laughs> แต่ว่าเราจะมาดูกันดีกว่าว่าข้างในมันมีอะไรบ้างตัวนี้คือปลอกแฮนด์นะครับผมปลอกแฮนด์ มีอะไรบ้างเนี่ยชึบ อ่ะโอเค อันนี้เป็นสติกเกอร์ป่ะ ไม่ใช่สติกเกอร์เป็นแค่แผ่นมาเฉยๆนะครับผม เป็นโลโก้ของ Dahon Doku นะครับผม วางไว้อย่างนี้ก่อนนะ อันนี้คือปลอกแฮนด์นะปลอกแฮนด์ตัวนี้เนี่ยมันพิเศษยังไง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่ามัน คือตัวนี้เนี่ยมันจะมีสองสีนะมาสีน้ำตาลกับสีดำ ผมเชื่อว่าสีน้ำตาลเนี่ยขายดีเป็นเพราะว่าปลอกแฮนด์สีน้ำตาลเนี่ยในตลาดเนี่ยมันไม่ค่อยมีเนอะมีน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย สีน้ำตาลตัวนี้เนี่ยผมว่ามันดูดีเลยล่ะแล้วก็มันมีที่พักมือมาให้ตรงนี้นี่เห็นไหมเวลาเรากำไปเนี่ย ตรงข้างใต้ตรงฝ่ามือตรงเนี้ยมันจะมาอยู่ตรงที่พักมือพอดี เวลาที่มันอยู่ที่พักมือเนี่ยมันจะทำให้เราปั่นได้สบายขึ้นหลายๆคนบอกว่าทำไมปั่นแล้วมือชาไอ้ตัวนี้น่าจะช่วยได้นะครับผมเพราะว่ามันมีที่พักมือมาให้พอดีนะครับ และสิ่งที่มันเจ๋งก็คือเนี่ยอยากให้ดูตรงนี้ เห็นไหม มันเป็น เหมือนกับเจลครับข้างในเป็นเจลกดเข้าไปเนี่ยนิ่มๆนี่เห็นไหมเนี่ยผมกดให้ดูอยู่นะนิ่มไหม นิ่มเลยอ่ะนิ่มนิ่มแบบนิ่มมากอ่ะนิ่มนิ่มมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจับอย่างเงี้ยมันสบายมากแน่ๆนะครับผมเนี่ยจับอย่างเงี้ยสบายสบายแบบสบายสุดๆเลยสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้ราคา690นะ ในกล่องมันก็จะมีนี่ เขาเรียกจุกปิดปลอกแฮนด์มาให้นะครับผม มี QR code ด้วยไม่เคยสแกนนะผมไม่แน่ใจว่ามันจะไปลิงก์ถึงอันไหน <laughs> ไม่มั่นใจจริงๆนะครับมี QR code ด้วยแล้วก็มีตัวหกเหลี่ยมเบอร์3ซึ่งเอาไว้สำหรับขันปลอกแฮนด์ในลักษณะนี้มาให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปหาซื้อหกเหลี่ยมมันมีแถมมาให้อยู่ข้างในแล้วนะครับผม นี่คือ ตัว ปลอกแฮนด์สีน้ำตาลเดี๋ยวมาแกะดูตัวสีดำกันบ้างดีกว่า เหมือนกันแหละจริงๆแล้ว ชึบชึบชึบ ข้างในก็ต้องมีมาเหมือนกันนะครับผม ตัวจุกปิดปลายแฮนด์นะครับผม หกเหลี่ยม แล้วก็สีดำ สีดำนี่มันมีรอยคราบๆนิดนึงแต่อันนี้เช็ดออกอยู่แล้วโอเค ตัวนี้นะครับผม เป็นสีดำนะ สีดำเนี่ยเป็นหนัง คือ จะบอกว่ามันเป็นหนังแท้ คือสีน้ำตาลกับสีดำเนี่ยมันไม่ใช่หนังแท้นะ มันเป็นหนัง PU นะครับผม เป็นหนัง PU แต่ว่ามันเย็บมาดูรอยเย็บมันสิ ผมว่ารอยเย็บมันทำมาดีเลยนะ มันไม่น่าจะแตกกันง่ายๆ <laughs> ไม่น่าจะแตกกันง่ายๆ ผมว่า โอเคเลยอะผมว่าด้วยราคาด้วย 690 บาท ได้ปลอกแฮนด์นิ่มขนาดนี้เจ๋งมาก แต่ผมชอบตรงนี้จริงๆเลย ตรงเจลตรงเนี้ย ใครที่แบบว่าปั่นแล้วแบบอย่างที่ผมบอกอะว่า ปั่นแล้วมันชามือเนี่ยไอ้ตรงนี้น่าช่วยได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ย มันนิ่มนิ่มมากอะจับแล้วนิ่มนิ่มเลยอะรู้สึกได้ว่านิ่มเลยนะครับผมอันนี้คือปลอกแฮนด์ของ Dahon Doku นะครับผมถ้าเกิดสนใจ ติดต่อมาได้ อันนี้ Dahon Doku นี่มันไม่ใช่แบรนด์ใหม่นะมันก็คือ Dahon นั่นแหละครับผม แค่มันแตกลายออกมานะครับแค่มันแตกลายออกมาว่า ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอ c เซสซอรี่ต่างๆ มันจะอยู่ในแบรนด์นี้ นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจติดต่อมาที่ร้านได้นะ690 บาท ราคาแค่ 690 บาท สนใจติดต่อมาได้เลย 0897600299 หรือติดต่อมาทาง Line ID ก็ได้นะครับ @bikegardenbkk หรือติดต่อมาทาง Facebook Message ก็ได้นะครับ ได้ทั้ง 3 ช่องทางนะ แล้วแต่ว่าสะดวกช่องทางไหนสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ถึง1 ล้าน sub ไวๆ